ตรงนี้ให้ได้ประมาณวันนี้ผ้าไม่ได้เยอะเอาน้ำแค่ครึ่งหนึ่งพอนี่เราเติมน้ำตรงนี้ไป เติมน้ำตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปิด ไป เสร็จแล้วก็เปิด ให้เขาทำงาน โอเค เปิดให้เขาทำงาน นี่ เราจะมาดู นี่นะคะจะมาทำงานแล้วเดี๋ยวเราก็ ขึ้นมาจะรีดให้ดู จะรีดผ้าให้ดู โอเคเตรียมราวให้พร้อมราวตากผ้า ของเราจะอยู่ฝั่งนี้ รอน้องก่อนแป๊บหนึ่ง รอเขา ปรุงสุกก่อน มีเสียงทำอยู่ น้องก็จะมีเสียงทำ พาไปดู นี่ เนี่ยเขาจะมีการ กระพริบไฟแล้วก็จะมีเสียง หม้อต้ม ตัวนี้จะเป็นตัวที่รีด ตัวแผ่นรองรีดก็คือมันจะเอียงได้3ระดับ แบบเอียงนอนไปเลย แล้วก็ ตรง และแต่อันนี้หันประมาณ45องศา แล้วก็ตัวเตารีด ไอน้ำนี่ อันนี้คือเป็นคนไม่ค่อยชอบรีดผ้า อุ้ยแบตจะหมดนะ เป็นคนไม่ชอบรีดผ้าแต่ทีเนี้ยได้ตัวนี้มา ก็เลยว่า มันไม่ต้องมาปรับโหมดอะไรใดๆเนาะ ก็รีดไปเลยแล้วน้องเขาเป็นแบบ Smart Protect Smart Protect คือแบบน้องจะอัจฉริยะมากผ้าอะไรน้องก็จะรีดได้เลย คือไม่ต้องมานั่งแบบว่าปรับโหมด โอเคเดี๋ยวจะรีดให้ถึงเวลารีดแล้วจ้า นี่นะคะน้องพร้อมใช้งานโอเค ระหว่างนั้นก็คือเสื้อนี้คือเสื้อบริษัทเราไม่รีด เพราะว่าไม่ต้องรีด มันเป็นเสื้อโปโล เราก็เลยไม่ต้องรีดได้ เว้ย น้องปิดไม่สนิท ทำไมน้องปิดไม่สนิท โอเค ต้องปิดน้องให้สนิทด้วย เพราะว่า น้องกันน้ำได้เนาะ แต่ถ้าจะใช้น้อง DJI Osmo Action 3 กันน้ำเราก็ต้องปิดให้หมดตรงช่องเชื่อมต่อของ ไมโครโฟนเราก็ต้องไม่เชื่อม เพราะว่ามันจะทำให้ แต่เราก็ใช้อัดเอาได้นะ ใช่ไหม เพราะว่ามันจะทำให้น้ำเข้ากล้องเราได้ นี่ตั้ง แต่เราเป็นแบบ ถึงจะถ่ายเอียงแต่ภาพไม่เอียงนะจ๊ะ เพราะเรามี stand อะไรนะ horizon standee ใช่ไหม ถ้าฉันจำไม่ผิด ก็คือใช่อาทิตย์ที่แล้วมีเสื้อโปโล3ตัว เพราะว่ามีวันหยุดวันจันทร์1วัน แล้วก็เป็นเสื้อ อ๋อแต่เสื้อวันศุกร์ไม่ได้ซักเพราะว่า ไม่ได้ซักผ้าเองก็เลยไม่ได้ซัก กลับมาเขาก็ซักผ้าเสร็จแล้ว โอ้ยอากาศร้อนเวียนหัว แต่มันไม่ใช่โควิด เพราะเราฉีดจมูกไป เราฉีดจมูกออกก่อนออกจากบ้าน โอเคนี่ดู นี่คือการรีด นี่นะคะก็เอาเสื้อยืดวางไว้ เอาเสื้อยืดใส่ไม้แขวนแล้วก็แขวน แล้วให้น้องเอียงประมาณ 45 องศา คือเราไม่ต้องรีดแบบ กดอะไรมากมายแค่แบบไถน้องแค่นี้นี่ไถน้องแค่นี้แค่นี้ ก็เรียบแล้วคือไม่ต้องแบบ พิถีพิถันอะไรมากมายเพราะว่า แล้วก็คือรีดจากข้างหน้าแล้วมันจะทะลุถึงข้างหลัง คือเราไม่ต้องเสียเวลาที่แบบรีดหน้ารีดหลังนะคะอันนี้ นี่ เนี่ยเก็บค่ะอุ้ย ต้องคอยระวังนะคะคอยระวังรอยยับ คือรอยพับเวลาเราปาดผ้ามาแล้วมันจะมีรอยพับข้างหลัง เลิศเห็นไหม เหมือนตามที่แบบว่า H&M หรือตามร้านเสื้อดังๆที่เขาใช้กัน เดิมทีก่อนจะได้น้องตัวนี้มาก็คือเห็นที่ร้าน Dapper เขาใช้ก่อนเนาะไปที่ร้าน Big Dapper แต่เขาใช้ตัวเล็กตัวละ 3,000 กว่าบาท คืออันนั้นก็โอเคแล้วคืออยากได้แล้วคือ moment ไม่อยากแบบ นั่งรีดผ้ามันเมื่อยไงแล้วร้อนด้วยไงคือเป็นคนไม่ชอบรีดผ้าเลย เพราะมันร้อน อย่างนี้ยังร้อนเลยเนี่ย แล้วทีเนี้ยก็ไปดูไปตามเขา อยู่ที่เซ็นทรัลเนาะ แล้วก็มาเจอกับน้องคนนี้อีกคือพนักงานแนะนำว่าน้องคนนี้ คือเราไม่ต้องแบบเปลี่ยนโหมดรีดผ้าอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบคอยระวังว่าผ้านั้นผ้านี้นี่มาดู ความ นะ คือเราเอาแค่คร่าวๆไงเพราะว่าบางตัวเราก็ใส่แป๊บเดียวอะไรเงี้ย เราไม่ต้องแบบเพราะมันต้องยับอีก คือมันไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายอ่ะดูตัวที่สอง ตัวที่สองนะเดี๋ยวดูนะ ลืมให้ดูว่า มันยับยังไงเพราะว่าอันนี้ใช้เครื่องซักผ้าซักไง น้องก็จะมีความแบบนี้ ดูความ ยับยุยี่นิดหนึ่งเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะใส่ไม้แขวนเสื้อ คือสะดวกตรงนี้ไม่ต้องมานั่งจับแบบ คอยจับแบบนี้อันนี้แค่แบบคร่าวๆพาดๆให้น้องตึงๆอ่ะแล้วก็ เอามา นี่ไล่ เบาๆแบบถือลอยๆไม่ต้องกดที่เนื้อผ้าแค่ลอยๆให้แบบ น้องไล่ๆไปอันนี้ก็ไล่ลงมาเนี่ยเห็นปะถ้าเกิดเราไล่ไม่ดีแล้วมันจะมีรอยแบบพับอยู่บางทีผ้า มันย้วยแล้วนะนานแล้วไง เสื้อมันก็จะแบบ เป็นรอยย้วยรอยอะไรไม่เท่ากันแต่ถ้าเราแบบรีดไปเลยมันก็จะกลายเป็นรอยยับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็รีดทับไป น้องก็จะหายไป นี่คือตัวที่สอง น้องไข่ขี้เกียจ 4 โมงเย็นแล้วจ้า วันนี้ไปวัดหลวงพ่อโสธรมาตอนเช้า ออกเดินทางตอน 9:22 ไปถึงประมาณ 11 โมงคือเผื่อเวลาวนหาที่จอดด้วย ใช้เวลาประมาณชั่วโมง นิดๆชั่วโมงกับอีก10 กว่านาที ดีใจมากเลยขับรถไปเองปกติไม่เคยแบบว่าขับรถออกจากจังหวัดเองแต่อันนี้ใช้ Google Map แต่ตอนขากลับ Google Map แอบแกล้งนะ ดีนะที่ดูทางไว้ถูกว่าเราต้องกลับทางหลักสี่ นางจะให้ไปบางกะปิจ้า ไปทำไมจะบางกะปิ ต้องไปขึ้นมอเตอร์เวย์ แต่น้องให้ไปทางนู้นเฉยเลย หรือว่าน้องอาจจะแบบว่ารู้ว่าเขาทำทางแล้วรถติดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้ไปทางนู้น ไปว่าน้อง Google Map นะเขามีบุญคุณกับเรา อ่ะ นี่ แขนส่งแขนเสื้อก็จับแค่นี้พอจบ ข้างหลังดู อ่ะ เสื้อตัวนี้เก่ามากแล้วคือเห็นไหม ไข่ขี้เกียจน้องกุเตธามะเริ่มยับเริ่มแตกนี่ดูด้านหน้าว้าวความเรียบค่ะ ใช้เวลาตัวหนึ่งคือไม่กี่วินาที ยิ่งมีผ้าน้อยยิ่งดี อ่ะอันนี้ดู อยู่คอมแต่ผ้าบางตัวรีดยากมากขอบอกเลย รีดยากจริงพวกกางเกงอะไรบางตัวก็รีดยากอยู่ โอ้แอบร้อน เนี่ยค่ะรีดผ้าแป๊บหนึ่งเหงื่อจะแบบ ซับซัมเมอร์ซอมาก เดี๋ยววันนี้จะตัดต่อคลิปอีกอันคลิปสปาเกตตี้ยังตัดไม่เสร็จ นี่ดูความยับ นี่คือเสื้อวอลคอม เสื้อวอลคอมก็แอบ รีดยากเหมือนกัน นี่แต่เราไปอย่างนี้ นะ ว้าโอ้ยอย่าไปจับโดนข้างบนในนี้มากนะเพราะไอร้อนมัน ระเหิดขึ้นข้างบนแล้วมันจะโดนมือเรามันจะร้อน บางทีเผลอบ่อยมากเลย อันนี้ด้านข้างปาดไปค่ะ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 ปาดไป ปาดออกด้านข้างด้านข้างด้านข้างนี่ จับน้องนิดนึงก็ปาดออกไป อันนี้ก็ลูดลงลูดลงลูดลง นะ ลูดลงลูดลงลูดลง แรกๆได้น้องมาอันนี้ได้น้องมาครบปีหนึ่งแล้วเนี่ยเดือน6เดี๋ยวที่สอยน้องมาตอนช่วงทำบ้านตอนนั้น แล้วก็คือไปซื้อ ของ ไปซื้อเสื้อผ้าจะไปงานแต่งน้องที่ทำงานเก่า น้องที่เคยทำงานอยู่ที่บริษัทเดียวกัน ก็เลยไปได้น้องคนนี้มา แรกๆยังใช้ไม่ค่อยเป็นแต่เขาแบบรีดทรงรีดสูตรรีดอะไรได้นะคะผ้ามงผ้าไหมนี่น้องแบบ เอาอยู่ทุกอันจ้ะ เพราะน้องเป็น Smart Protect คือผ้าอะไรก็ช่างเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมีผ้ายีนด้วยเดี๋ยวจะรีดให้ดู เพราะว่าเรามีรีดยงรีดยีนด้วยทุกอาทิตย์ ก็ไม่ต้องมาปรับโหมดอะไร แต่คอยดูน้ำที่เราเติม ไปด้วย ไม่ควรน้ำค้างถังนะเพราะมันจะเป็นตะกัน เราก็เอาน้ำเฉพาะตามที่แบบ ผ้าเราจะรีดนี่ดู ดู มืออาชีพเหมือนอยู่ Uniqlo เอ่ย H&M เอ่ย นะฮะ H&M ก็ซื้อตัวนี้มาใช้แล้วเดิมใช้ตัวละ 3,000 กว่าเหมือนกัน แต่ทีนี้ตอนหลังก็เห็นว่ามาซื้อตัวนี้ใช้แล้ว นี่ เสื้อเราตัวเล็กตัวน้อยแบบ เราต้องใช้เวลาไม่มากในการรีดผ้าเพราะว่ามันร้อน นี่ค่ะ จับน้องนิด อ่ะ ตรงคอก็ปาดไป ยกเบาๆลอยๆก็จะอาจจะมีรอยไม้แขวนเสื้อบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะปล่อย เนี่ยตรงนี้อย่าไปจับข้างบนเพราะว่าไอมันลอยขึ้นไป นี่ก็จับนิดๆอ่ะโอเค จับห่างๆจับเบาๆ ลูดปื๊ดลูดปื๊ดลูดปื๊ดนี่ รูดปื๊ดเลยจ้ะ อุ้ยจะเล่าความประทับใจของ M4 วันนี้ได้ใช้บริการแล้วคือดีมากค่ะคือแบบ ดิฉันเคยสมัครไว้นานมากแล้วตั้งแต่สมัยที่เขาประกาศแบบแรกๆที่มี M4 อ่ะก็สมัครไว้เล่นๆนั่นเนาะแบบว่าไม่ได้สมัครแบบ full option นะถ้าสมัคร full option เจ้าของรถจะต้องไปยืนยันตัวตนนู่นนี่นั่นหลายอย่างดิฉันก็สมัครไว้คร่าวๆแบบว่า สมัครไว้ดูละกันอะไรอย่างเงี้ย ผูกบัตรไว้อะลองดูอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ก็ได้ใช้บริการขับกลับมาทางมอเตอร์เวย์ ลงแบบธัญบุรีเนาะ เราก็ลงแล้วเราก็ตามเลยค่ะ ช่อง M4 ไปทางไหนอีฉันตามเลยค่ะมี2ช่องทาง ตามน้องไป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 ปาดปื๊บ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 ปาดปาดปาดเข้า M4 ตอนไหนไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าเป็นเส้นสีเหลืองแล้วก็ดูไม่ออกเนาะก็ผ่านมาก็เข้าธัญญะเลยจ้ะ กลับมาถึงบ้านนี้ฉันก็มาเช็คแอป M4 เว้ย ทีนี้พอเช็คใช่ไหม มันก็ไม่ขึ้นอะไรมันบอกว่าไม่มีการจ่ายตังค์ อ่ะแล้วยังไงต่ออ่ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแบบอาจจะเพิ่ง มันยังประมวลผลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเนาะก็เลยแบบว่า อ่ะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงถ้าไม่ได้เดี๋ยวลองสมัครใหม่แล้วก็ลองดูอีกทีอะไรอย่างเงี้ยลองสมัครเข้าไปใหม่สมัครใช้บริการใหม่อะไรเงี้ยสักพัก ไลน์เด้งมาค่ะ บอกว่ามีค่าบริการตัดค่าบริการเรียบร้อยแล้ว30 บาทเลิศค่ะคุณคือดีอยากให้มี M4 อย่างนี้ตลอดเลยอ่ะดีกว่า Easy Pass อีกนะ Easy Pass เราต้องไปเติมเงินใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบ แต่ไม่รู้ M4 มันมีทั่วหรือเปล่านะ ถ้า M4 มีทั้งแบบทางดงทางด่วนด้วยเนาะ คือมันก็คงจะดีอ่ะ แต่ไม่รู้อันนี้คือไม่ค่อยใช้แต่ หลังๆนี้อาจจะได้เริ่มใช้ก็ได้เพราะว่าจะลองแบบว่าไปถ่ายที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่แบบว่าไปเช้าเย็นกลับได้อะไรอย่างเงี้ยอยากไปชลบุรี ติดที่หมาสองตัวนี่ไปไหนไม่ได้เลยฉันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้ไปนอนโรงแรมสวยๆใสๆโอ๊ย ไปหาคลิปเด็ดมาให้ดูกันแบบที่หนุ่งที่ไหนก็ว่ากันไป นั่นแหละเล่าสู่กันฟัง อันนี้คือรีดกางเกงขาสั้นเนาะฮะใช้เวลาไม่ถึง1 วิ เลิศค่ะ นี่กางเกงเป็นกางเกง คาคาวนะมี3 สีจ้ะ มี3 สีหลายรุ่น2 รุ่นมี3 สี2 รุ่น อีฉันก็ซื้อมาใส่หมดเลยมันเป็นยางยืดคือใส่ดีมากยางยืดใส่ดีมากขอบอก คืออันนี้ซื้อมาได้หลายปีแล้วก็ยังใส่อยู่ คือผ้าเขาก็ดีผ้าไม่ย้วยไม่อะไรเลยนะ ตอนแรกซื้อผ่านในไลน์เขาไง แล้วทีนี้ก็ ตอนหลังมี Shopee ไง เขาไปลงไว้ใน Shopee ฉันก็ซื้อใน Shopee ค่ะเพราะว่าซื้อก่อนจ่ายทีหลังมันเลิศผ่อนได้6 เดือน ซื้อไปโอ้วันนี้เดินถึง 6,900 จ้า เลิศค่ะ ตอนเย็นว่าจะออกกำลังกายอีกเดี๋ยวดูอีกทีก่อนแต่ว่าอยากตัดวิดีโอให้แบบ วิดีโออันที่2ยังให้เสร็จเมื่อวานก็ไม่ได้อัพวิดีโอ short เพราะว่าไม่ไหวจริงๆตื่นเต้น มัวแต่เตรียมข้าวของเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าเตรียมนู่นนี่นั่นเตรียมน้องเตรียมน้ำไปเอาไว้ในรถ ก็ไม่ได้เอามากิน แต่ก็มีดีกว่าขาดใช่ไหม เราก็ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมเผื่อหิวนงหิวน้ำ อะไรอย่างงี้กินยงกินยา เตรียมไป 1.5 ลิตร 1 ขวดแล้วก็ 600 ml 1 ขวดเอาวางไว้ที่ช่องใส่น้ำข้างๆเบาะ ก็ไม่ได้กิน ไปกินที่บ้านแทน นี่รีดแค่นี้พอรีดแค่ข้างหน้าไม่ต้องรีดข้างหลัง สบายสบาย อ่ะเสื้อทำงานก่อน อ่ะมาดูเสื้อเชิ้ตรีดยังไงเสื้อเชิ้ตรีดยังไงมาดูกัน เมื่อกี้เสื้อยืดใช่ไหมกางเกงขาสั้นใช่ไหม โอเคอันนี้มันเป็นเสื้อเชิ้ตเนาะเสื้อเชิ้ตรีดอย่างนี้นะ นี่ เอาปกเสื้อแนบอย่างนี้ก่อนแล้วก็ปาดไปค่ะ ปาดน้องไปวูวู โห แล้วก็เอาไป ใส่ในหุ่น ใส่ในแผ่นรอง ไม่ใส่ในหุ่นใส่ในแผ่นรอง นี่จัดเขานิดนึง คร่าวๆค่ะไม่ต้องแบบเวอร์วังอ่ะปาดค่ะคล้ายๆกันปาดออกปาดลงปาดขึ้นปาดลง ลูดปื๊ดลูดปื๊ด จบค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายเพราะว่าเราร้อน นี่อันนี้ก็ปาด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 ไป นี่ความยับเป็นไง เลิศค่ะ ที่ไหนมี คือ 3,000 กว่าบาทกับเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วตัววันนั้นใช้คะแนนด้วยใช้คะแนนลดไปก็เหลือแบบ ไม่ถึงหมื่นนะแต่จริงๆราคาน้องคนนี้คือเป็นหมื่นนะ เราจำไม่ได้แล้วแต่ว่าใช้คะแนนใช้อะไรอย่างเงี้ยลดไปเรื่อยๆ เพราะตอนนั้นมีเงินยังมีเงินที่กู้มาทำบ้านอยู่ไงเราก็เลยซื้อได้ ก็คือแบบก็ใช้มาจนทุกวันนี้ ปีหนึ่งแล้วจ้ะ ปีหนึ่งแล้วค่อยมารีวิว นี่ ใช้จริง ใช้จริงไม่จกตาฮะ นี่แขนเสื้อก็เหมือนกันเราก็พาดไป จับน้องหน่อย นี่ให้น้องนั่น จะมีรอยยับเพราะว่าเราเอา ลงเครื่องยังไงก็ยับ จะบอกว่าไม่ต้องรีดคือมันไม่ได้มันยับ นี่เสร็จพอ คร่าวๆใส่ไม้แขวนเลยจ้ะ อันนี้สีน้ำเงินอาจจะดูแบบยากนิดนึงแต่ว่า ให้ดูแขนเสื้อนี่ เรียบกิฟ นี่เรียบกิฟ Oh my god you are genius Oh my god I know you know I know I know I smart and genius โอเค ภาษาอังกฤษเลิศค่ะ ส่วนกางเกงก็ไม่ต้องใส่ไม้แขวนก็ได้ กางเกง แล้วแต่เราจะใส่ไม้แขวนก็ได้นะตอนรีดอะ ใส่ไม้แขวนดีกว่า ใส่ไม้แขวนแล้วก็ติดกระดุมโป้งแป๊กให้เรียบร้อย นะรูดซิปขึ้นไปเก็บใส่เข็มขัด อันนี้กางเกงของThe North Face ใส่ดีมาก มันเหมือนกางเกงแบบอะไรนะเขาเรียกเป็นผ้าอะไรอะเหมือน กึ่งกางเกงวอร์มกึ่งอะไรก็ไม่รู้อะเขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้ แต่คือใส่ดีมากใส่ไปทำงาน คือแบบโอ้โห ฉัน love เธอ นี่เห็นไหม คือมีโลโก้อะไรก็คือไม่ต้องหาอะไรมาทับ รีดได้เลยค่ะ มีกระดงกระดุมอะไรน้องก็แบบ สามารถมากน้องคนนี้คือ Smart Protect อัจฉริยะของเตารีด นี่ รีดไปค่ะ มันจะมีความยับยับอยู่ใช่ไหมรีดมาให้ถึงขากางเกงจบแค่นี้หนึ่งข้างโอ๊ย นี่เผลอไปจับเป็นรอยหน่อยอ่ะจ้ะ อ่ะมาอีกข้างนึง เอียงน้องมานิดนึง นี่ก็ โอ๊ยโอ๊ย สาดน้องไป นี่ ขอบกางเกง มีความ นะ โอเค อันนี้ก็เป็น การ อย่าจับน้องแรงเพราะว่า น้องยับง่ายตัวนี้ นี่ก็รีดลงมาปุ๊บโอ้โห เหงื่อไหลเนี่ยเห็นไหมยับง่าย เติมน้องไป ดูที่ตูดดิข้างหลังเพราะว่ากางเกงอ่ะอาจจะต้องรีดสองด้านเพราะว่าบางทีข้างหลังอ่ะช่วงจังหวะแบบเรารีดข้างหน้าเนี่ย แล้วเขาจะมีความแบบยับอุ้ย ร้อน โอเค แต่มันก็ไม่ยับมากหรอก เพราะยังไงใส่มันก็ยับอยู่ดี นะ ไม่ต้องรีดอะไรมากมายนี่เป็นไงล่ะคะ พาดไว้เพราะว่าเราไปใส่ไม้แขวนข้างใน มาถึง ไฮไลท์ของเรา นี่คือกางเกงยีน เนี่ย หรือไม่ต้องใส่ไม้แขวนก็ได้เดี๋ยวจะทำให้ดู ว่าเวลารีดรีดยังไงก็คือกลับกางเกงออกมาแบบปกติเลยแล้วก็ติดกระดุมค่ะ ติดกระดุมไว้รูดซิป นี่ ปึ๊บ อ่ะพาดเลยจ้ะ พาดแล้วจัดจ้ะ พาดแล้วก็จัดนิดหน่อย เกงยีนบางอันมันก็จะเป็นส่วนผสมของผ้าสเปนเด็กเนาะมันก็จะบางทีก็อาจจะรีดยากนิดนึง อ่ะก็จับทีละครึ่งก็ได้มา นี่ค่ะรีดไปเลยค่ะ นี่ ตรงปุ้งตรงเป้านี่ฮะ เหมือนเพิ่งซื้อของใหม่ดู เห็นไหมเวลาเราซื้อยีนใหม่ๆมันจะแบบเหมือนแข็งเหมือนแบบสตาร์ฟไว้แบบ เนี่ยอันนี้จะเป็นสเปนเด็กอาจจะยากนิดนึง ก็คอยจับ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  แต่ไม่ต้องอะไรมากมายดูน้ำด้วยนะ โอ้น้ำใกล้หมดแหละ ก็คือตัวนี้ก็หมดพอดี เราก็ รีดแค่นี้พอ ถ้าน้ำหมดเราต้องเติมน้ำนะไม่งั้นมันจะร้อน เราต้องคอยดูน้ำด้วย วันนี้อากาศแบบมันอบอ้าวร้อน แต่มีลมนะแต่ก็แอบปวดหัว นี่ รีดไป นี่ขากางเกง นี่ ปาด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 แบบปาดแบบว่า ลูบลูบลูบดูว่าข้างหลังมันมีแบบรอยยับรอยแบบ ยับไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีรอยยับก็ลูดให้มันเรียบอันนี้ก็ บรรเลงเลยจ้ะ ให้มันเป็นเพลงอ๋อไม่ใช่ให้มันเป็นเพลงอ่ะ สี่ตัวอันนี้ดูกระเป๋าข้างหลัง บางทีกระเป๋าหลังเวลาเราซักแล้วมันจะนั่น เห็นไหม เห็นไหมนี่ นี่ นี่คือ ตรงข้างหลังนี่ ปาดไปเลยจ้ะ โอเค พอได้ นี่ แกงจากกางเกงยีนยับยับตัวเมื่อกี้ นี่ แหวะ จู แหวะชู นี่ด้านหลัง ตรงเป้าเลิศค่ะ พับพาดพอจบ ปิดเครื่อง ปิดเครื่องปิดปลั๊กถอดปลั๊ก อุ้ย รอให้น้องแห้ง รอให้น้องแห้งเอ้ยรอให้น้องเย็น เอา นี่ แล้วก็หาผ้าคลุมเดี๋ยวค่อยคลุมก็ได้ แล้วค่อยคลุมน้องไว้อ่ะไปเก็บผ้ากัน นี่ เดี๋ยวนี้เรามาถึง ขั้นตอนของการเก็บผ้า โอเค แล้วก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆเนาะกับ เครื่องรีดผ้า ทีฟารุ่น IXEO Power IXEO Power ตัวนี้ ตัวถังน้องนี่สามารถที่แบบว่า ยกขึ้นมาได้ยกขึ้นมาจากฐานตรงนี้ได้นะ เราสามารถเอาไปรีดแบบผ้ามงผ้าม่านหรือผ้าที่ไม่สามารถขยับตัวได้ ผ้าปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยคือปูไปแล้วปุ๊บ แล้วเราก็ไปรีดให้มันเรียบนี่ก็ได้คือแบบ เฮ้ยคือดีที่ซื้อมาคือดีน้องตอบโจทย์มากแต่ยังไม่เคยเอาไปรีดเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ใช่อะไร อ่ะเราก็แค่รีดแค่นี้ก็คือเหงื่อไปแล้วอ่ะวันนี้ก็คือรีวิวแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเก็บผ้าต่อ เหงื่อท่วมกายชุ่มใจกันเลยทีเดียวดูความ นี่ เหงื่อไหลขย้อยความรู้เรายังได้ศึกษาเมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาอ้าวไม่ใช่คนละเรื่องโอเคสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะกริ๊ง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  แล้วจะมารีวิวให้ดูอีกก็จะจับนู่นจับนี่จับนั่นมาโอเคไปแล้วบ๊ายบาย